สิบเดือนสิบเอ็ดเงี้ยพฤศจิกาหนึ่งกับสองทำไมคนเกิด อย่างถ้าคนดูเป็นอ่ะเขาจะดูเลยว่าเอาเกิดเดือนไหน หรือวันไหนเขาก็จะเอามาบวกมารวมมาผนวกแล้วรวมกันอย่างเงี้ย คือไม่ว่าอะไรปุ๊บก็อย่างดวงดาวอ่ะ แต่ละดวงมันก็คือตามวงวงล้อวงวง เขาเรียกว่ากงวง วงล้อของชีวิตไงเพราะฉะนั้นเขาเอาโหราศาสตร์คือตั้ง ตั้งโจทย์ว่าวันเดือนปีเกิดตรงไหนของคนวันวันตรงไหนอะไรตรงไหน แล้วก็บวกกัน แล้วก็ดู ดูเลขตามโหราศาสตร์เงี้ยแต่ทุกอย่างทุกทุกอย่างเลยนะ ไม่มีอะไรที่จะรู้เท่ากับตัวเลขตัวเลขจะแม่นที่สุดเลย ต่อให้ดวงดาวยังไงก็ช่างเถอะเคลื่อนยังไงก็ช่าง แต่ตัวเลขถ้าเราบวกเลขได้ เราเข้าใจความหมายของวัน วันอาทิตย์คือวันอะไรวันพุธคือวันอะไรวันศุกร์คือวันอะไร ถ้าเราตีจำแค่ตัวเนี้ย จำแค่หนึ่งหนึ่งถึงเจ็ดคือเจ็ด จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ตีความหมายให้ได้ว่า เป็น ตัวเลขอะไร หนึ่งถึงสิบสอง ของเดือนจำความหมายให้ได้ว่าคืออะไร แล้วเราเอาสมการพวกเนี้ยแปลความหมายแล้วตีกัน แค่นั้นแหละ